มื้อนี้ยายทองสิพามาเฮ็ดวิธีเฮ็ดกระถางปูน กระถางดอกไม้ไว้ใช้เองแบบง่ายๆจ้า
กระถางอ่ะ
เฮ้ยนี่ก็เยอะ
ลุงลุงกระถางกระถางใบหนึ่งใช้ปูนเท่าไหร่นี่
มันมันจำกัดมาได้อยู่ที่ผ้า
อยู่ที่ผ้า
อยู่ที่ผ้าใหญ่ทีนี้
เขาบ่ได้ให้เอาน้ำใส่ดอกเขาให้มันเหนียวเหนียว
โอ้ยน่าไปจับ จะแป้งมาไปจับ
จับอะไรจับปูนบ่อย่าไปจับมันกัดมือ
กัดมือนะลูกปูนนั่นน่ะไม่ใช่แป้งไหน
ทำไมไม่ให้เขาผสมเลยลุง จะได้แยกกันทำเลย อย่างนั้นมันจะไม่แห้งมันจะได้อันเดียว
เอากันมังไปเอาใส่
เออมัน
ถ้า
ใครมาหลังก็ไม่ได้หรอกเนาะ
ของแท้
ลูกศิษย์ใคร
ลูกศิษย์ครูหมี
ถ้าเราอยากให้
ลูกศิษย์ครูหมีหมดเลย
ถ้าเราอยากให้มันหนาก็เปะ
สองคนนี้นะครับลูกศิษย์ครูหมีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วก็รอให้มันแห้ง
ใส่
ปาดกี่นาทีเนาะชั่วโมงกว่านู่นแหละ
จับจับจับไว้เออ
จับกระถางไว้ไม่ให้มันตก
จะเอาลายวงหรือลายเองก็ได้นะ
จับกลีบ
ไอเดีย
ทำ
เอ้ย
เอาปาด
นี่แหละมันจะแข็ง
แล้วก็ปาด
เราก็แต่งกลีบทีนี้
กลีบกลีบ
แต่งกลีบเอาเอากลีบ
เอานมจากขนมปูนมันเหลือก็ไม่ได้ที่บ้านจริงๆให้เขาเอาผ้ามาคนละผืนแล้วก็ทำกลับบ้านเออนั่นแหละเราไม่ได้บอกปูนมันเหลือ เอาผ้ามาคนละผืน
ปูนบอ